เราเอาคนกลุ่มนี้แหละมา add เป็นเพื่อนในโปรไฟล์ Facebook เพราะบางทีเรามีเพื่อนไม่ครบใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเอาคนมาจากไหน ถ้าวันนี้เราขายออนไลน์เราอยากได้แม่ค้าออนไลน์กลุ่มพวกนี้แหละเป็นกลุ่มที่แม่ค้าออนไลน์อยู่
อืม
ถ้าเราอยากได้กลุ่มลูกค้าเราก็ไปตามแบบ พิมพ์ keyword เป็นสินค้า เช่นกาแฟ กลุ่มลดน้ำหนักเห็นไหมกลุ่มอาหารเสริมใช่ไหมคะ กลุ่มผิวความขาวนู่นนี่นั่น หา keyword แล้วก็ไปค้นหา แล้วก็ไป search ที่กลุ่ม แล้วก็เพิ่มคนพวกนี้แหละเข้ามาเป็นเพื่อน กับเราเนาะ ทีเนี้ยเราก็จะทำงานตรงกลุ่มแล้ว เราก็จะไม่เพิ่มเพื่อนแบบสเปะสปะแล้ว โอเคไหมคะ โอเค ปิดได้จ้ะลูกเอิม
ค่ะ
<laughs> กลุ่มปิด Facebook นะคะเวลาเรา
เยี่ยม
search เราก็ไปที่ช่องข้างบนเห็นปะที่เป็นรูปค้นหา ไปที่หน้าหลักก่อนค่ะ พี่อักเนี่ย
อืม
ไปหน้าหลักก่อน หน้า feed ข่าวอะค่ะ เห็นไหมคะหน้านั้นแหละ แล้วช่องบนจะมีช่องค้นหามีไหม
อืม
มีช่องใช่ค่ะ แล้วก็พิมพ์ keyword เช่น วันนี้เราขายออนไลน์เนาะ เราพิมพ์คำว่าแม่ค้าลองพิมพ์คำว่าแม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้วกด enter ค้นหา เสร็จแล้วนะคะ เห็นบอกว่าด้านบนมันจะมีคำว่าทั้งหมดโพสต์ผู้คนกลุ่มรูปภาพ เจอแท็บไหม เจอแท็บไหมคะให้เราไปที่คำว่ากลุ่ม เห็นไหมว่ากลุ่มก็จะมีว่าเนี่ยกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ขายของทุกชนิดปลีกส่ง แต่ประเด็นก็คือเวลาที่เราจะเข้ากลุ่มไหนเนี่ยให้เราดูว่าสมาชิกในกลุ่มนั้นเนี่ยมีเยอะหรือเปล่าเห็นไหมคะว่ามันจะแจ้งว่าอย่างกลุ่มเนี้ยมีสมาชิก 8.8 หมื่นคน ดูกลุ่มอื่นเห็นปะ 1.9 พันคน เราพยายามอันนี้เคล็ดลับพี่เลยเนาะใช้กลุ่มที่แสนขึ้นไป หลักแสนขึ้นไปลองเลือกดูว่ามีกลุ่มไหนบ้าง มีไหม ลองหาดู ถ้าสมมติว่ามันไม่มีเนาะเราก็หา keyword อื่น หรือว่าพยายามเลือกในกลุ่มที่มีสมาชิกเยอะๆ อย่างกลุ่มแบบนี้มี 700 กว่าคนอย่างเงี้ย ก็ ไม่ต้องมันน้อยไปนะคะ ก็เลือกที่มีเยอะๆ เนี่ยมันจะมีค้นหาที่เกี่ยวข้อง อันนี้น่าจะเป็น feature ใหม่เนาะ ก็ลองกดดู 70,000 อันเนี้ยแม่ค้าออนไลน์ 70,000 อย่างเงี้ย เนี่ยใครจะขายอะไรก็ลงขายขายได้เลยนะคะ นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย แปลว่ามันจะมีกฎเห็นไหม เวลาที่เราขอเข้ากลุ่มมันจะมีกฎอ่านกฎเขาด้วย เพราะบางทีเขาจะบอกเลยว่าห้ามแชร์ไลฟ์สด ห้ามโพสต์นู่นนี่นั่น มันจะมีกติกา แต่ถ้าอย่างเงี้ย 70,000 คนเนี่ย เขาบอกเลยว่าขายอะไรก็ได้นู่นนี่นั่น แล้วก็ กดเข้าร่วม แล้วเดี๋ยวเราจะต้องรอแอดมินอนุมัติเราก็ตอบคำถาม ห้ามชวนเล่นการพนันทุกชนิด โดยเฉพาะคาบาร่าแล้วก็พิมพ์คำว่ารับทราบ หรือพิมพ์คำว่าค่ะก็ได้เนาะ ถ้าเขาให้ตอบ แล้วก็กดส่ง เดี๋ยวแอดมินจะมาทำการอนุมัตินะคะก็ดูไปเรื่อยๆ แบบนี้ พยายามหากลุ่มเนี่ยอย่างเงี้ยสำเพ็งออนไลน์เนี่ย 1.7 แสนคน เห็นไหม search ตามพีก็ได้สำเพ็งออนไลน์แล้วก็ไปคำว่ากลุ่มอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราทำออนไลน์เรามีทีมเนาะเราก็
เยอะมาก
บอกกันว่ากลุ่มนี้มีสมาชิกเยอะนะกลุ่มนี้อะไรเงี้ย ก็กดขอเข้าร่วม เสร็จแล้วเขาจะให้ตอบคำถาม เราก็อ่านคำถามแล้วเราก็ตอบไป แบบนี้นะคะ เรียบร้อยนี่เข้าได้แล้วไม่ต้องรอแอดมินอนุมัติเลยเนาะแล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคเนาะที่จะให้ดูว่ากลุ่มนี้มีประสิทธิภาพหรือเปล่าให้เราเลื่อนดูโพสต์ในกลุ่มโอ้ดูดิอย่างกลุ่มเนี้ย เห็นปะ มีคนมาไลค์19คนเห็นไหม ให้ดูด้วยว่าในโพสต์แต่ละโพสต์ในกลุ่มนั้นน่ะมีคนมาปฏิสัมพันธ์หรือเปล่าอย่างบางกลุ่มเนี่ยเขาไม่ได้โพสต์มาเป็นชาติแล้วอะเราก็ไม่ต้องเข้าไปเพราะมันไม่มีการอัปเดตเคลื่อนไหวหรือว่าโพสต์แต่ละโพสต์เนี่ยไม่มีปฏิสัมพันธ์เลยไม่มีคนมาอะไรเลยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเนาะพยายามทำแบบนี้ไว้เนาะสัก เยอะๆอ่ะมันได้ไม่จำกัดเนาะกลุ่มอ่ะ10-20 กลุ่มแต่ว่าขอเน้นตรงที่แบบจำนวนคนแล้วก็ กลุ่มที่เราเข้าอ่ะจะต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรสอดคล้องกับสินค้าหรือสิ่งที่เรากำลังจะขายเช่นบางทีอ่ะเราขายอาหารเสริมใช่ปะเรา <coughs> เข้าไปอยู่ในกลุ่มแบบซื้อขายมือถือ อย่างเงี้ยมันก็ผิดกลุ่มคนละมันก็ผิดกลุ่มคนละแล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้เราโพสต์ด้วยอะไรประมาณนั้นดังนั้นก็เนี่ยทำให้สอดคล้อง วันนี้เราขายอาหารเสริมเราก็ลองพิมพ์ซิคำว่าอาหารเสริม พิมพ์ลงไปแล้วก็ไปที่กลุ่ม เห็นปะกลุ่มนี้ซื้อขายเครื่องสำอางและสินค้าทั่วไปเห็นนะคะ กลุ่มนี้ขายสินค้ากระแสเครื่องสำอางและอาหารเสริมกลุ่มรักสุขภาพเนาะแต่เราก็เลือกดูที่มีสมาชิกเยอะๆหน่อย เนี่ยลองเลื่อนดูซิมีอันไหนแบบหลายๆหมื่นไหมหรือเหยียบแสน ถ้าไม่มีเราก็ลองเปลี่ยนดูเนี่ย อาหารเสริมลดน้ำหนักและอื่นๆเห็นไหมเพจนี้สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อเป็นชุมชนแลกเปลี่ยนความรู้เราจะใช้ประโยชน์จากกลุ่มนี้ได้ยังไง เราก็ไป add friend เราก็ไป add friend คนกลุ่มนี้ได้เพราะเขาเป็นคนที่ ชอบพวกอาหารลดน้ำหนักแล้วก็อาหารเสริม ถูกปะคะเราก็เข้าไป add เนี่ยสมาชิกในกลุ่มเนี่ยว่ามีใครไปทำปฏิกิริยาโพสต์ไหมหรือคอมเมนต์หรืออะไรเนี่ยเราก็หาคนจากกลุ่มที่น่าจะเป็นลูกค้าของเรานึกออกไหมคะลองพิมพ์คำว่า คอลลาเจนไหมมีไหมลองดู
อะไรคะ อันนี้เป็น
ลองดูคำว่ากลุ่ม อันนี้น่าจะเป็นพวกสินค้าเฉพาะที่เขาตั้งขึ้นมาเองและเป็นชื่อสินค้าแต่ละ อันแต่ละอันแต่ละอันเนาะ อันไหนที่มันดูแล้วแบบไม่เข้าเป้าเราแล้วก็สมาชิกน้อยเราก็เปลี่ยน keyword ใหม่ ลองดูคำว่าตัวแทนสิเพราะเรารับตัวแทนด้วยใช่ปะคะ เห็นไหมตลาดขายส่ง เนี่ยแล้วก็รับตัวแทนมีคนอยู่ 2.8 หมื่นก็คือ 28,000 พี่ดาเนาะ 7.7 พันเนี่ย 1.8 ขายออนไลน์ไม่ต้องซอกสินค้านู่นนี่นั่นบาบาอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่มีคนตั้งไว้เอง หรือเขาอาจจะให้เราไปประกาศรับไหมเราลองเข้าไปดู แล้วมันก็จะมีกลุ่มที่แนะนำเห็นปะพี่อัดเนี่ยเราลองเลื่อนดูได้เขาก็แนะนำกลุ่มที่เหมือนเนี่ยเหมือนคล้ายใกล้เคียงกับ keyword ที่เราค้นหา เนี่ยขายของออนไลน์ราคาส่งเห็นปะพอเรา search คำไหนเนี่ยมันก็จะส่งกลุ่มที่เหมือนขายใกล้เคียงเนี่ยขายของออนไลน์เนี่ยซื้อ 6.19 ก็โอเคนะ ลองดูส่งเข้าไป แบบนี้ค่ะพยายามหา keyword รายได้รายได้ดูซิมีไหม รายได้เนี่ยหางานรายได้ที่นี่ออนไลน์ 100% 1.8 แสน 1.8 แสนก็คือแสนกว่าเห็นปะกลุ่มนี้ใช้ได้นะมีการเคลื่อนไหวนี่ยังมีคนมาไลฟ์สดอยู่เลยมีการมากดไลค์เยอะด้วยนี่เห็นไหมแปลว่ากลุ่มนี้โอเคนะไป add กลุ่มนี้ไว้นะคะ